ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ รถตู้ Toyota Super Wagon ปี 1997 เครื่อง 1RZ เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นขับทางไกลสบาย เครื่องดีไม่เคยดมแก๊ส ภาษีหมดสิงหาคม 66 ราคานี้โอนเองต่อได้แต่ไม่ลด สภาพตามรูป ดูรถได้ที่สุรินทร์ สนใจติดต่อไปหาเจ้าของตามเบอร์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปเลย ช่องนี้หามาให้ชมไม่ใช่เจ้าของ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ